ทำบุญมากก็นั่งอยู่ตรงกลางศาลา คนที่ทำบุญน้อยหรือว่าได้แต่ทำได้แต่ช่วยเขาหรือว่าเอาแต่น้ำไปช่วยเขาได้อยู่ขอบศาลา เวลาหิว เรานึกหิวจะมีคนเอามาให้เรา ถ้าไม่ใช่ของเราเราก็จับไม่ได้
อ๋อ ของหมายถึงว่าของที่เราเคยทานจะเห็นโอ้เคยเคยเออให้ทานไปให้ทานกับพระ
ใช่ ไอ้ไอ้อันที่เราทานไปเราหิวมันก็จะมาเอง
โอ้มาเองเหรอครับ
มันเป็นของที่ที่ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกูจับของนี้ไม่ได้เขาให้ไม่ใช่ของเราไง
อ่า อ๋อครับ
ระดับมันได้เอ๊ะนี่กูตายแล้วหรือไงคิดนะเพราะเคยเคยบวชตอนเคยบวชแล้วก็ว่าอย่างคนตายแล้วมันจะจับไม่ มันไม่มีเนื้อหนัง กำเอ้านี่กูตายแล้วนี่มันไม่มีจะมีแต่นี้แต่มันเห็นอยู่แต่มันกำแล้วไม่มี
ครับ
ก็เลยว่าเออนี่กูตายแล้วนี่นั่นแหละเขาบอกยัง ยังยังไม่ถึงตายแต่ว่ากลับไปซะถึงเวลาแล้วเนี่ยก็กลับมาก็พอกลับมาปั๊บมันก็รู้สึกตัวขึ้นทุกอย่าง
คนคนที่จับปู่ไปตอนนั้นเป็นเป็นยังไงเป็น
ไม่มีใครจับไปเอง
โอไปเอง
ขณะที่ไปนั้นจะมีโยม
เออยมบาลเห็นไหมเห็นโยม
ไม่ใช่
อ๋อ
มันมีคนตามฆ่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีแต่คนตามฆ่า ที่นี่มา ที่ก็มีโยม ขาวคนหนึ่ง มาก็เดินไปเรื่อยเขาก็วิ่งตามก็ว่าเนี่ยขาวบอกว่าอย่าไปทำเขานะลูกไปเถอะแม่จะจัดการให้นี่นะ
อ๋อ
แต่มันก็หนีเข้าไปแล้วก็เออจะไปไหนก็ไปลูกมาแม่จัดการให้ข้างหลังนี่คือมารู้ทีหลังคือเจ้าย่าพรหมรังสี เรียกว่า
ย่าพรหมรังสี
เจ้าย่าพรหมรังสี
โอ้ผมไม่เข้าใจ
คู่กับพุทธาจันโตพรหมรังสีในอดีต้
โอ ในอดีต
นั่นแหละแม่บอก ย่าจะทำเองย่าจะจัดการเองไปเถอะลูกแม่จะทำเอง นี่แหละคือที่มาก็เลยได้ไปก็ได้ไปดูไปดูไปดู
อืม
อย่างที่บอก แต่ไม่ได้ไปดูละเอียดนะว่ามองดูอย่างขุมนรกใหญ่ๆดูมัน
เออเป็นยังไงครับนรกเป็นยังไง
มันก็เห็นแต่ควันเหม็นแต่อะไรไปมั่วทั่วไปหมดแหละมันดูโอ้ก็นึกกลัวก็เดินถอยออกมาก็เอาไปนี่จะไปดูสวรรค์ก็ไปดูเห็นปราสาท
อ่า โอ้สวรรค์ก็เห็นบ่ครับ
ปราสาทที่เราที่เราเคยสร้างแต่บุญสุนทานมานั่นน่ะ
ครับ
อันมาเคยสร้างวัดมาตลอดนะแต่ว่าร่วมมือสร้างเขาไม่ได้สร้างด้วยทุนสร้างด้วยกำลังเนี่ยช่วยไม้เลยอะไรสมัยโบราณนั่นนะ
ครับ ช่วย
ใช่ช่วยเขาจนเต็มวัดเต็มวาเนี่ยที่ก็เห็นมันก็เป็นนั่นของเราแต่ยังไม่ถึงกำหนดเขาบอกอยากดูอะไรก็เดินดูก็ดูไปเรื่อยๆชอบต้นไม้ก็ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆจนมาถึงไอ้ที่ศาลา
ลงแรงลงอะไร ครับ ปราสาทก็เห็นอยู่ไหมครับปราสาทเป็นแบบไหนครับเป็น
ก็เหมือนพระอุโบสถเรานี่แหละ
อ๋อเหรอ
ก็เป็นหลังเทเลอร์อยู่นี่นะเพราะนั่นแหละปราสาทของเราเรียกอานิสงส์เนี่ยนะ
เป็นทองคำเป็นอะไรไหมหรือยังไง
ไม่ก็เราเห็นเป็นเหมือนเหมือนของวัตถุมนุษย์เรานี่แหละแต่ว่า
อืม อ่า
มันตั้งอยู่ก็บอกนั่นนะของของท่านยังไม่เขาก็มีคนบอกไปเรื่อยๆ
เออ
แต่คนบอกเราไม่เห็นตัวนะเขาจะสั่งไปแล้วก็ไปตามที่เขาสั่ง
ครับ
ไปเดินดูอยากดูแล้วก็ดูไปแต่อย่าดิดดอกไม้อย่าเด็ดอย่าจับให้ดูเฉยๆพิจารณาเฉยก็เดินมาก็จนว่าเห็นไอ้ที่เป็นศาลาเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปเขาก็นั่งกันอยู่เต็มแต่ว่าคนนั่งขอบก็มีคนนั่งกลางนี่เขาก็บอกว่าไอ้คนที่ทำบุญด้วยจริงใจหรือว่าศรัทธาด้วยจริงนั้นก็อยู่ในกลางพวกนี้มันแค่แอบอ้างเขา
อ่า จะจับ
เช่นคนมหาเรียตายไปทำบุญทำทานแต่ตัวเองไม่ทำคนไปทำทานทำตัวเองไม่ได้ทำนั่นน่ะแต่ว่ามีเจตนาไปทำอยู่แต่ว่าอยู่ขอบนอก
ครับ ครับ
ที่เวลาหิวก็เห็นเขากินข้าวเรานึกหิวเนี่ยเขาเขาสงสารเราเขาจะมาให้เราจับจับไม่ติด
จับไม่ติด
เพราะว่าไม่ใช่ของเรา
ครับ
ต้องของเราเราที่เคยจะทำมาแล้วเราหิวเขาก็มามันก็เห็นกินแล้วก็มันก็เหมือนกับที่ว่าผีมันกินแกกินนั่นแหละ
ครับ
เห็นแล้วเรากินอิ่มมันก็หายไปหมดทุกอย่างก็แล้วไปไม่มีอะไร เพราะว่าถึงเวลาแล้วกลับเขาก็ได้กลับมาก็ลืมตาขึ้นครบกำหนดห้าวันพอดี ห้าวัน
ตายไปห้าวันแล้วกลับขึ้นมา
ห้าวันคืนนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ในโลกเขานั้นน่ะห้าวันของโลกภูมินั้นมีเพียงแค่หนึ่งวันนะ
แค่วันเดียว
ใช่ ในในเราของเราไปวันเดียวนั่นแหละ ของเขาวันเดียวเท่ากับโลกนี้ห้าวัน
ตอนนั้นห้าวัน
ใช่ทุกวันนี้เราอ่านดูใน พระมาลัยนั้นแหละเห็นชัดแต่เห็นจริงเขาจะบอกไว้ชัดนั่นแหละ
เออ ครับ
นั่นแหละที่มาใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่างแต่ว่าเขาว่าสัมมาทิฏฐิถ้าเห็นถูกแล้วเราก็เชื่อตรงนั้นแหละ ถ้าว่าทิฏฐินั้นคือมันขัดแย้งกันอยู่
อ่า
ทีนี้เราเราเห็นถูกเราก็ปฏิบัติอันนี้นี่ก็สืบทอดจากเดินนี้ก็คือ สืบทอดจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยเดินตั้งแต่อดีตพระอาจารย์ที่ดังๆตั้งแต่ปู่มั่นปู่เสาปู่อะไรเหล่านี้
ครับ
ท่านไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรเลยแต่นั้นก็เดินอย่างนี้แหละ ที่ไหนก็อาศัยอยู่ไป
อ๋อธุดงค์ไปเรื่อย
ท่านมาดังก็เมื่อตอนท่านเขาเอาเอาท่านเอาชื่อท่านมาทำเหรียญ
ๆครับ
ไม่ใช่ไม่ได้สร้างอะไรไว้เลย
อ่าท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อย
ใช่จะลงไปอย่างนี้แหละแต่ก่อนมันมีป่ามีดงเยอะใช่ไหมล่ะ
ๆครับผม
ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านไปปักกดตามหมู่บ้านเขาฉันเข้าไปแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามันเจริญแล้วมันก็ไม่มีที่นี่ป่าไม้เขาก็ห้ามเข้าลึกก็ไม่ได้นั้นเราต้องจับก็ให้หยุดเท่านั้นเองแหละ
อ่า ครับ
นี่ก็ตอนนี้ก็อาศัยเดินอย่างนี้หน้าพรรษาก็เข้าพรรษา
อ๋อ ปู่ก็จะ คล้ายๆว่าจะทำตามพระอาจารย์เก่าๆที่ที่ทำ
ใช่เราเดิน เดินในป่า
เดินไปเรื่อยๆธุดงค์ไปเรื่อย
ใช่เราเดินในป่าไปเรื่อยๆเราไม่ได้ห่วงเรื่อง นั้นเจ็บเป็นเราก็พักผ่อนของเราไปแล้วแต่ได้ถากรรมเราก็คิดแค่นี้ง่ายๆ
ๆครับ อ่า
แต่ที่นี่เรามันก็ทุกอย่างมันก็เบาตัวหนึ่งไม่ได้ทะยานอยาก ไม่ได้ทะยานอยากคือว่าไม่โลภไม่คิดจะเอาไอ้นู่นไม่คิดเอานี้แล้วแต่อะไรมันจะเกิดที่มันเกิดขึ้นมากับเราที่พอจะได้
ครับ
ก็เท่านั้นง่ายๆ
พระอาจารย์ขออนุญาตถามชื่อหน่อย
ก็ชื่อวีระชื่อเดียวเท่านั้นแหละ
เอ่อพระอาจารย์วีระ
ใช่
ครับผมหลวงตาวีระ
ดู
อ่า
ส่วนมากเขาที่คนเขารู้รู้จักเขาก็เรียกแต่หลวงปู่นะ
หลวงปู่วิระนะครับ
ใช่เพราะคนไม่มีพันธะไม่มีที่ผูกพันนั่นก็เรียกเป็นหลวงปู่ถ้าอย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เรียกหลวงพ่อจนท่านมรณะ
ครับผม
ถ้าพวกที่บวชที่มีครอบครัวมาก่อนแล้วมาบวชก็เรียกหลวงตา
หลวงตาอ๋อ
แต่นี่อันนี้คำพูดของ หลวงตามหาบัวนั้นบอกมึงจะมาเรียกกูหลวงปู่ อ่ากูเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ก่อนนั้นเป็นมหาตั้งแต่สมัยเป็นเณร
อ๋อ ครับ
มาบวชดีเขาก็เรียกว่าหลวงตามหาบัว แต่ก็แต่ว่าแต่ก่อนนั้นมาก็ขออโหสิกรรม
ครับ
แต่หลวงตามหาบัวท่านรักกันมามากนะตอนนั้นท่าน มี ชีวิตอยู่
ครับ
เคยมนเข้าไปหาเรื่อยแต่มามันไปมันคนละสังกัดหลวงตาถือธรรมยุทธ์ ผมถือมหานิกาย
อ่า
หรือไม่เกี่ยวข้องว่าไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
มันวินัยตัวเดียวกันเราไปแบ่งแยกกันเฉยๆทีนี้ก็เลยว่า
ใช่ใช่ใช่
ก็อยู่งั้นแหละมาจนแม้แต่ท่านมรณะแล้วก็ยังไม่ได้ไปแต่ว่าตอนที่อยู่ท่านมีอะไรก็ส่งฎีกามาหาเรื่อย แต่มาบอกขออยู่อย่างนี้แหละหลวงตา
ครับ ขออยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า
จะอยู่ไปอย่างนี้แหละไม่ได้ฝักใฝ่อะไรทั้งนั้น
ครับ
ไม่ชอบอยู่วัดใหญ่วัดใหญ่จำเป็นถึงเข้าไปไม่ไม่ค่อยจำเป็นก็ไม่เข้า
อ่า
แต่ว่าคณะตำบลที่อยู่ข้างสุดท้ายนี่ก็ไม่จำเป็นก็ไม่เข้านี่มันจำเป็นนะเข้าไป แต่ก็รักเรามากเหมือนกันนะฉันทุกคนก็จะว่าโกรธก็ใช่แต่ว่าไปแต่ไปหาแต่ท่านอะไรก็ แต่ก็บอกน้อย มีความรู้ไม่เอาความรู้มาใช้
เป็นปัจเจกพระพุทธเจ้า
ผมไม่รู้จะว่าทำไงหรอก พระครูพระก่อผมเองไม่ชอบวุ่นวาย
ครับ
ก็อยู่วัดก็อยู่กุฏิใครก็อยู่มานะมาไม่เคยวุ่นวายใครเลยนะ
ครับ
แต่ธรรมะก็ไปทำวัดร่วมกันเสร็จมาก็เข้ากุฏิน้ำมาบิณฑบาต ฉันก็ขออนุญาตฉันต่างหากเอานี่เอาไปหมดผมก็ขอเอาอันนี้ที่ชอบเช่นเป็นผักเป็นพริกอะไรแบบนี้ที่หน่อยมากก็มาฉันคนเดียว
หลวงปู่เขาย้อนถามเกี่ยวกับตอนนั้นได้เห็นเกี่ยวกับสวรรค์ไหม
เห็นที่ว่าไปดูปราสาท
เออเป็นยังไงครับเป็นยังไง
มันก็มีแล้วก็สวยงามไปหมดแหละ
ครับแล้วเห็นเห็นเห็นเทวดาอยู่ไหมตอนนั้น
มันก็มี ก็พวกนั้นก็เป็นเทวดาแหละก็เป็นรูปคนธรรมดาแหละที่ก็อยู่แต่พออยู่ในสถานที่ดีแล้วก็เห็นเห็นก็นั่ง
สถานใคร คือ
เลย
เอ่อของใครของมัน อ๋อ
บางคนที่ร่วมกันมากๆมันก็หลายคนนะแต่ว่ามันบางคนมันก็อยู่ขอบอยู่ขอบใครขอบมันบางคนก็อยู่ในส่วนกลางมันก็อยู่ขอบนอกอย่างนี้
อ่าอ่า
นั่นแหละกับเทวดานั่นแหละพวกที่เขามีบุญแล้วที่เขาล่วงลับไปแล้วก็ไปอยู่ แต่คนที่พวกที่
เห็นอยู่เนาะ
ตกนรกก็ที่ว่าไปดูหลุมใหญ่ที่มองเห็นโอ้มันลึกมากอย่างนี้นะเขาเรียกว่าไปตกนรกนะ
มันลึก คงจะมืดนะหลวงตา หลวงปู่
มันก็มืดอ่ะพอมองเห็นว่ามันวุ่นวายอยู่เยอะแยะแบบตามพระวินไอตามไอ้นั่นแหละ
เอ่อพระมาลัย
ตามพระมาลัยนั่นแหละหนังสือพระมาลัยนั่นแหละ
ครับผมก็ดูอยู่ประจำอยู่
นั่นแหละเห็น นั่นแหละตอนนั้นแหละจริง
ของจริงเลย
ใช่แต่ว่าตามอาตมานะ ตั้งวันนั้นแหละอาตมาก็ตอนที่ว่าพอลืมตาขึ้นมาก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ครั้งหนึ่งว่า จากนี้ไปเมื่อมีโอกาส จะบวชตลอดชีวิต
อ๋อตั้งตั้งตั้งปณิธานตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่พอเห็นแล้ว
ไปเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
พอลืมตาขึ้นมาก็จากวันนั้นมาพอ รับจ้างทำมาหากินได้พอแข็งแรงแล้วที่พอมีเรื่องนี่หลวงพ่อนี่บอกไปทำงานจดหมายมาบอกหลวงพี่จะว่าเจ้าของบริษัทนี่ เขาบอกเขารับจดหมายแล้วก็ส่งจดหมายต่อไปแต่ก่อนยังไม่มีไอ้โทรศัพท์มือถือไหม
ครับ
แต่รับเมื่อวันไหนก็ให้มาทำวันนั้นก็กลับกลับมาทำที่สังกัดอุดรนี่
อ่า
ตลาดหนองบัวดังเดิมแต่ก่อนมันโรงงานเก่า
ครับ
แต่ตรงนั้นก็เอาเป็นที่เป็นกุตอนตอนที่นั่นตัวบริษัทก็อยู่ในตัวเมือง แต่ตัวตัวสำนักงานเนี่ยโกดังอยู่ที่ตลาดหนองบัวหรือว่าโรงงานเก่าดังเดิม
ครับ
นั่นก็เก็บเหล้าก็แต่ตัวโรงงานใหญ่จริงๆนั้นก็สร้างอยู่ที่หนองคายร้านก็เหล้าผลิตฝ่ายฝ่ายผลิตหนองคายเป็นฝ่ายผลิตก็ไปเก็บโกดังที่อุดร เขามามาทำอยู่ตรงนี้แหละที่แรกก็
ครับ
ก็มา ก็ไม่รู้ว่าก็ให้ทำหน่วยรับหน่วยรับคือคอยสังเกตการพวกที่ทำงานน่ะ